ข่อยส่งในเด้อข่อยสิ
เอารถ
มันสิแซ่บบ่
กาแฟสูตรยายบัวระพาพี่น้อง โอ้มันก็แล้วเร็วเลยอันนี้ฮะ เอา คั่วกาแฟไว้กินครับ จับเวลาครับ เขาจะคั่วประมาณสิบห้านาทีครับ เออเริ่มฮ้อนแล้ว ผ่านไปแล้วครับแปดนาทีครับ สีก็ออกเหลืองแล้วครับ เราจะคั่วจนมัน ดำไปเลยครับพี่น้องเราจะกินกาแฟคั่วกลางไปหาคั่วเข้ม จะรสชาติประมาณนั้นครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับถ่าน คั่วกาแฟครับ สีเริ่ม เหลืองแล้วครับ แต่ว่ามันยังบ่ได้ที่ปานใดครับ เพราะว่าผมเคยลองคั่ว สีแบบนี้แล้วชิมเบิ่ง มันออกเป็นชานะครับพี่น้องอ่อนโพด โอ้เริ่มดำแล้วครับพี่น้อง เริ่มมีกลิ่นไหม้แล้วครับกลิ่นหอมแล้ว ออกกลิ่นกาแฟแล้ว <laughs> ลองเบิ่งครับลองซื้อมาเฮ็ดคั่วกินเบิ่ง ครับแม่นว่ามันแซ่บแล้ววันนี้สิหาต้นมันปลูกใส่หน้าบ้านนะครับพี่น้อง เก็บกินเองเลยบัดนี้เก็บคั่วกินเองเลยกาแฟนะ กาแฟครับสูตรเด็ดเลยพี่น้องสูตรบ้านๆสูตรมั่ว <laughs> สีเริ่มเป็นกาแฟคั่วแล้วครับออกอ่อนๆครับสีมันนะ ตอนนี้เมล็ดกาแฟคั่วได้ที่แล้วครับ สีงาม เราจะมา ตากผึ่งลมไว้มันแห้ง มันเย็นครับ ถ้าจะให้ดีใส่กระด้งกระเบียนที่เป็นไม้ไผ่ตาก มันจะดีสุดครับ มันจะคงอุณหภูมิไว้นะครับ เกลี่ยกาแฟให้มันบางที่สุดครับ พัดเอากากมันออก กากมันหลายๆไหม คือได้หาซื้อกระด้งมาพร้อมพี่น้องเลย มันจะเฮ็ดง่ายนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟครับ เออกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมออกกลิ่นกาแฟแล้ว มาชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นไดนะ โอ้แม่คือแล้วกินกาแฟเลยล่ะ ผมมีได้กินสมุนไพรขึ้นซะก่อนฮะ กินยาหางไม้ฮะนะคือขนาดก่อน <laughs> ฮะแม่จะพี่ยังกันนี่
เดี๋ยวกาแฟไปตำบ่มีอันบด
ใส่โคกฮะ
แม่น
ฮะอันบดที่จะมากินบ่
บ่แล้ว
จะตามเอาเนี่ย
สิตำเอาคือสิได้กิน้ไวกว่า
โอ ได้หน่อยแท้เจ้า
เอาซ้ำนี้กับยานมันเมาอะนะ
บอกอ๋อเอานี่สามนี่เจ้า
มันนอนรับอยู่บ่
นี่ประมาณนี้
กินแล้วนอนรับดีได้บ่
โอ้กินให้ง่วงแล้วกินไร
กินหลายให้กินง่วงบ่
<laughs> แม่น
แต่บ่มีเครื่องบดเขาก็ตำเมาแล้ว
<laughs> อย่าบุรพาพี่น้องตำเซโคก
ตำเมาได้สูตรยายบัวละพา
<laughs> โอ้มันก็แล้วเร็วเลยอันนี้ฮะ โอ้กลิ่นหอมขนาดเลย เครื่องกรองกระดาษกรองกาแฟ หาซื้อตามโลตัสมีขายบิ๊กซีมีขาย ก็เอามาใส่หัวหนึ่งข้าวน้อยพี่น้อง เรียบร้อยเตรียมที่จะดริปกาแฟกัน นะพี่น้อง <laughs> ยังแม่จะทำมาคั่วที่ฮะ
ตำกาแฟค่ะ ตำกาแฟ
<laughs> โอ้ย เอาน้ำร้อนครับต้มมาจากเตาถ่านเมื่อกี้ครับพี่น้อง สีค่อนข้างเข้มกลิ่นหอมขนาดเลยครับพี่น้อง
เป็นสีน้ำตาลใหม่เนาะ
บ่คือนะแม่
บ้ามันแลกก็ได้ค่ะ
บดกินแซ่บแล้วอ้าเจ้าก็เก่งเนาะ พี่น้องเอ้ย
บ้า ค่ะ
กาแฟสูตรตับมือครับคักขนาดเลย
พี่น้อง ถ้าเขาไปเมื่อให้เมื่อหน้านี่ เอาไปติดโตไปเมื่อหน้าแล้วก็ไปตำเอาก็ได้ค่ะบ่จำเป็นต้องบดค่ะ
เจ้าส่งกาแฟจะที่แม่โคกนี่ไปนำวะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาเขาไปนาเขามีครบอยู่แล้วเด้ค่ะ ไปเมื่อหน้าก็หายห่วงเลยเขาไปดำนารวมเด้
<laughs> ฮะ มาตำเจียวจังยังจะตำซะนี่บ่
บ่แล้วเออ
บ่น้ำมันตำกินกระเพชรแล้ว
เขาก็ตำสิครกห้วยไหมแล้วเขาก็ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยฝีมือจะบดมาตำ
แลกก็ได้ค่ะเอ้ย
ตำกาแฟแรกเสือเนาะแม่เนาะนี่ โอ้ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
ง่ายกว่าบดได้ค่ะเอ้ยของค่อยแลกก็ได้
แรกแล้วบ่
แลกแล้วละเอียดแล้ว
สิเบิ่งเนาะ
ข่อยส่งในเด้อข่อยสิ
เอารถ
สิแซ่บ
กาแฟสูตรจะบุรพาพี่น้องโคกตำ
เอาโคกตำเอาก็ได้เด้
เอา ทั้งกินข้าวคั่วกินบังเพชรเบิ่งเอารถพี่น้อง
<laughs>
นี่ครับ
พอแล้วเนาะ
อันนี้กาแฟจะบุรพาตำโคกใส่พี่น้อง ใช้โคกตำ
ใส่โคกตำเอาค่ะ
เป็นได คือกันบ่มันบ่เผ็ดบ่
มันสิเป็นจังได๋บ่แม่นโคกตำบักเผ็ดเนาะ
เออ
อืม มันก็ หลังจากคัดจมูกมันก็ อันนั้นไปได้ มันฮ้อนนะ
มันฮ้อนเนาะ แห้งกินแห้งง่วงกาแฟนี่
ฉันว่าตำโคกแล้วไวกว่าบดค่ะ
ที่ฉันนั้นเดินลำพัง
<laughs>
เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจ